เกมแรกเนี่ยเขาเอาฮาแลนด์อยู่หมัดเลย เกมนี้คุณดรอปรูดิเกอร์ทำไมอันเชล็อตติโอ้โหล่าสุดทางด้านของริโอเฟอร์ดินานด์ครับงงใจจัดเลยที่อันเชล็อตติดรอปรูดิเกอร์ครับหลีกทางให้เอแดร์มิลิเตาลงเล่นแทนนะครับ ริโอเฟอร์ดินานด์ครับยอมรับว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมคาร์โลอันเชล็อตติกุนซือของเรอัลมาดริดถึงเลือกดรอปอันโตนิโอรูดิเกอร์เป็นแค่ตัวสำรองเพื่อหลีกทางให้กับเอแดร์มิลิเตานะครับต้องบอกว่าอันโตนิโอรูดิเกอร์เนี่ยได้รับคำชมแบบล้นหลามเลยจากการปิดตายฮาแลนด์ในเกมนัดแรกนะครับแต่เขากลับถูกจับนั่งสำรองในเกมนัดนี้นัดที่2นะครับสร้างความไม่พอใจให้กับริโอเฟอร์ดินานด์แล้วเฟอร์ดินานด์ก็ไม่รอช้าครับแสดงทัศนะกับ BT Sport เขาบอกว่า ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆผมนั่งดูเกมแรกแล้วคิดว่าในที่สุดเราก็ได้เห็นกองหลังที่รับมือกับฮาแลนด์ได้ บางครั้งคุณก็ต้องทำตามสัญชาตญาณของตัวเองอันเชล็อตติเลือกคนที่เขารู้จักคนที่ไว้ใจและแน่นอนว่าคนที่ช่วยให้เขาเอาชนะเมื่อปีที่แล้วอย่างมิลิเตา มิลิเตาน่ะเป็นส่วนสำคัญของพวกเขาเมื่อฤดูกาลที่แล้วเพราะงั้นอันเชล็อตติจึงตัดสินใจแบบนั้นแต่ผมคิดว่ามันเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญถ้ามันผิดพลาดเนี่ยและนั่นคือสิ่งที่สื่อสเปนจะพากันพาดหัว คุณดรอปคนที่ทำผลงานได้ดีมากๆเมื่อดวลกับตัวแบกของคู่แข่งได้ยังไงอันเชล็อตติโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่ริโอเฟอร์ดินานด์งงใจจัดเลยที่อันเช่ครับดรอปรูดิเกอร์ในเกมนี้แล้วให้มิลิเตาเล่นแทนนะครับทั้งที่เกมที่แล้วเนี่ยปิดตายฮาแลนด์ได้สบายเลยสำหรับอันโตนิโอรูดิเกอร์แต่ไม่ให้เขาลงเป็นตัวจริงในเกมนี้ครับ งงใจจัดเลยนะครับโอ้โหรูดิเกอร์เสียดายไปเลยครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม